สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tony Fantasy Football Podcast นะครับผมรายการ Toni Talk FPL นะครับ ก็เป็นรายการที่ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของ เอฟ พี แอล นะครับ ซึ่งในวันนี้จะนำท่านมา ต่อเนื่องกันใน episode ที่ สี่ ของอาตอน Road to Top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Road to Top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ เป็นเส้นทางที่ผมคิดว่า ค่อนข้างที่จะ เป็นไปได้ที่สุดนะครับที่ ในการเล่นและจะคาดหวังนะครับผมก็ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็อาจจะต้องใช้ดวงเพิ่มเติมนะครับ ก็หวังว่า ปีนี้จะกลับไปอยู่ในเส้นทางที่ ผมเคยได้อยู่อยู่บ่อยๆนะครับ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ต่อเนื่องกันใน episode ที่ สี่ นะครับ week นี้ก็เข้ามาสู่ game week ที่ สามสิบ และก็เรียกว่าเหลือเก้า game week สุดท้ายนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ ต้องบอกว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะ ทะลุขึ้นไปถึง ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับในปีนี้เพราะว่าพอมันเข้ามาได้ถึง ตรงนี้แล้วตอนนี้ผมอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับก็ ไม่ได้ทำมาใน สองสาม game week ล่าสุดแต่ว่าหลังจาก wild card มานะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ top สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วนะครับก็เหลือแค่นิดเดียวก็จะเข้าสู่ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับหวังว่าน่าจะไม่พลาดนะครับที่ตั้งเป้าไว้ทีแรกก็คือจบ game week สามสิบนะครับจะเข้าไปใน top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะครับแต่ก็ดูแล้วตอนนี้ template ค่อนข้างแข็งแรงครับอ่าก็ลองมาลุ้นกันนะครับว่าโอกาสที่จะเข้าไปสู่ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภายในจบ week นี้จะเป็นไปได้ยังไงกันบ้างนะครับ โอเคเริ่มต้นนะครับเราก็แน่นอนมาต้อง จะแข่งกับคนหมู่มากเราก็ต้องมี template ที่เราจะ ยึดถือนะครับแล้วก็ ต่อสู้กับ พวกนี้นะครับผมก็ ตรงนี้ก็คือ template จาก Deadline Week ยี่สิบเก้า นะครับซึ่งเป็น Double Game Week ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่ผ่านมาก็ ค่อนข้างจะเป็นฤดูกาลของการ Bench Boost นะครับผมหลายๆท่านก็ Bench Boost กันไปนะครับวันนี้ก็พอหลัง Deadline นะครับตัว Most Own หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ template ก็เริ่มแตกตัวแล้วก็ฟอร์มสร้างขึ้นมาใหม่นะครับก็แรดฟอร์ดก็กลับขึ้นมาเป็น top เหมือนเดิมนะครับจะสังเกตได้ว่าฮาแลนด์หายไปแล้วนะครับเพราะว่าฮาแลนด์ก็ไม่ ไม่มีเบิ้ลนั่นเองนะครับแล้วก็ ผลสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านั้นที่แมนซิตี้ blank ใน game week ยี่สิบแปดด้วยนะครับ ก็ week นี้นะครับ ก็มีทริปเปียนะครับตามอันดับสองนะครับก็จะมีแค่สองคนที่เปอร์เซ็นต์ own เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือแรดฟอร์ดกับทริปเปียรองลงมาก็เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีอยู่สามคนนะครับมิโตมะโทนี่แล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับแล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ กว่าๆก็จะเหลือแค่ซาก้าคนเดียวแล้วนะครับที่เหลือก็ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผม อาอาจจะต้องบอกว่า ไม่สามารถมองเป็น template ได้มาก เพราะว่าพอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บมันก็คือเหมือนมี สอง ตัวที่มันเปอร์เซ็นต์เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็มองเป็น template แทบไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเราเลือกได้ไม่หมดทุกตัว ไม่งั้นเราต้องมีได้ สามสิบ ตัวนะครับ ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็นับเป็น template นะมันซึ่งมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ strong template ก็อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ด เอ่อ หก ตัวนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมลองสร้างมาในอีกมิติหนึ่งเดี๋ยวผมจะชวนคุยก็คือในแง่ของ defensive หรือว่าตัวเกมรับ อี โอ นะครับ อย่างเช่นเกมรับเนี่ยเวลาสังเกตก็คือถ้าได้ clean sheet มันก็ได้ทั้งทีมเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมองเป็นทีมได้นะครับว่าเฮ้ยทีมเนี้ยมี อี โอ ประมาณเกินร้อยไหม ถ้าเกินร้อยเรามีกองหลังสักตัวหนึ่งที่ได้ลงแน่ๆ ก็อาจจะ cover กับเปอร์เซ็นต์รวม อย่างเช่นตอนนี้นะครับเชลซีเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับ ก็โกนะครับเกป้า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยชีเวลอยู่ในกองหลังที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้ารวม สอง ตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันก็เกินร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการไม่มีหลังเชลซีเลยก็อาจจะเริ่มเสี่ยงขึ้นนะครับ แต่อย่างว่านะก็คือ กองหลังเนี่ย ceiling มันอาจจะไม่สูงมากนะครับ ก็อาจจะมองเป็นเป็นการ template ที่เป็นตัว อี โอ ที่อาจจะไม่ได้น่ากลัวมากนักนะครับ เพราะว่า ceiling กองหลังก็อาจจะแค่ หก แต้มลุ้น clean sheet นะครับ ยกเว้นเนี่ยอย่างตัวที่ มี attacking return สม่ำเสมออย่างทริปเปียนะครับ โอ้อันนี้นี่โหดจริงๆนะครับ แล้วก็อาจจะรวมถึงชอ แล้วก็เอสซูบินานชีเวลนี่ก็แต่ละตัวก็ค่อนข้างมีลุ้น attacking return เหมือนกันนะครับ แต่เนื่องจากเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำลงมาก็ไม่น่ากลัวเท่าทริปเปียนะครับ โอเค ในเมื่อ template มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็เช็ค ownership นิดนึงนะฮะ combo ออกมาเนี่ยก็รวมกันได้ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่มีครบทั้ง หก ตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าเยอะพอสมควรนะ เป็น template ที่ก็เริ่มแข็งแรงขึ้นมานะ เกือบครึ่งหนึ่งมีครบ หก ตัวนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ายังไม่แข็งแรงมากนัก โดยเฉพาะอันนี้แค่ หก ตัวเองยังมีไม่ถึงครึ่งเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ไปอีกตัวหรือ สอง ตัวเท่านั้นนะครับ ก็สามารถ differentiate ได้เต็มที่แล้วนะครับ อาจจะเหลือแค่ combo แค่ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ถ้าใส่ไปอีกแค่ สอง ตัวนะครับ ก็เรียกว่าตอนนี้ template ยังไม่แข็งแรงมากนัก เพราะมีแค่ หก ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆก็วัตกินนะครับ วัตกินก็มีโอกาสที่จะสอดแทรกขึ้นมานะ เพราะว่าทำผลงานได้ดีนะครับ แล้วก็คนซื้อเยอะเป็นอันดับหนึ่งของ week สามสิบ นี้นะครับ คิดว่าวัตกินอาจจะขึ้นมาสู่ตัวเลขประมาณแถวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ week นี้ แล้วก็ในทางตรงข้ามก็ซาก้าก็อาจจะลดลงไปนะ เพราะว่า week ที่แล้วเจ็บด้วย แล้วก็คนขายกันเยอะนะครับ week นี้นะครับ ก็จะตรงข้ามกัน แล้วก็โทนี่นะครับ โอ้ผมทำอะไรผิด ผมอุตส่าห์ยิงหนึ่งลูก แต่เนื่องจากเขามีโทษแบนที่รออยู่ แล้วก็การสะสมใบเหลืองที่ เก้า ใบแล้วจ่อมากๆที่จะโดนแบนสองนัดนะครับ ก็ทำให้ week นี้โทนี่ก็มีคนขายเยอะมากๆนะครับ ก็อาจจะหล่นไปเหลือสักแถวๆ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ก็มี หก ตัวนะครับ combo ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ fixture เนี่ย ตอนนี้เนื่องจากเป็นช่วงที่ fixture มันตายตัวมากๆแล้วนะครับ ก็คือน่าจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จากที่คุณเบนเครินเขาทำไว้ให้นะ เป็นตารางแข่งก็ตัวทีมที่มีเบิ้ลเยอะที่สุดก็ไม่พ้นไบรตันนะครับ โอ้โห นอกจาก ยี่สิบเก้า นี้เบิ้ลไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมี ห้า เกม week สุดท้ายนะครับ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด เนี่ย พี่ไบรตันเขาล่อเบิ้ลไปสามนัดเลยนะครับ สามสี่ สามหก สามเจ็ด นี่มีโอกาสสูงมากนะครับ สามห้า โอกาสเบิ้ลต่ำ เพราะว่า รายเกมของไบรตันเนี่ยเลื่อนมาเตะวันจันทร์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการเบิ้ลเนี่ยอาจจะยากนะครับ ก็ทำให้ค่อนข้างเป็นไปได้สูงที่จะออกแนวรูปนี้นะครับ สามหก กับ สามเจ็ด นะครับ ซึ่ง สามแปด ไม่มีเบิ้ลอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นว่าเขาจะเอามาเร็วมาใส่ ช่วง สามสิบ สามเอ็ด ซึ่งก็มันใกล้มากๆแล้ว ตอนนี้ก็ สามสิบ จะ deadline แล้วก็คงไม่น่าใช่นะครับ ก็น่าจะไปที่ สามสิบห้า สามสิบหก นะครับ ก็ทำให้ไบรตันนะครับนำมาเลยนะครับ สาม สามเบิ้ลใน ห้า week สุดท้ายนะ อันนี้ก็คงพลาดกันไม่ได้ แล้วก็มี สอง ทีมนะครับที่ สอง เบิ้ลใน ห้า week สุดท้าย ได้แก่ดาร์บี้แมนเชสเตอร์นะครับแมนซิตี้กับแมนยูก็จะมี สอง เบิ้ลใน ห้า week สุดท้ายก็รองลงมา เพราะฉะนั้น template ของเราที่จะไต่อันดับนะ เราก็ควรจะมีไบรตันเยอะๆนะครับ แล้วก็แมนซิตี้แมนยูนะครับ อันนี้จะค่อนข้าง ลุ้นเบิ้ลได้เลย แต่ถ้าสังเกตดีๆก็คืออุปสรรคก็ สามสิบสอง ที่พูดมาทั้ง สาม ทีม blank หมดเลยนะครับ อาจจะทำให้การที่จะใช้ ตัวไบรตันแมนซิตี้แมนยูไต่อันดับเนี่ยคงจะต้องใช้ free hit สามสิบสอง ประกอบด้วย แม้จะ blank ไม่เยอะและจัดการได้ไม่ยากนะครับ แต่เนื่องจาก การที่เราจะ attack ช่วงสุดท้ายเนี่ย ถ้าเราไม่มี wild card นะ ก็อาจจะต้องทำ จำเป็นที่จะต้องทำเร็วนะครับ ก็คือจำเป็นที่จะต้องใช้ free hit ประกอบนะครับ เพื่อจะ attack double ในนี้ ซึ่งเราก็เห็นแล้วนะครับ double ยี่สิบเก้าเนี่ย โอ้โห เบิ้ลเยอะจริงๆนะครับ อันดับนี่สวิงกันเยอะนะ เฉลี่ยแต้มนี่เกินร้อยนะครับ ใครได้แบบ เลขไม่ถึงร้อยนี่ก็โอ้โห แดงยาวๆเลยนะครับ เหนื่อยมากนะครับ ก็ ทำให้การใช้ free hit สามสองเนี่ย มันเลยมาเป็นอันที่ มันเลยมาเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะ ถ้าเราจะ attack double game week ที่เหลือนะครับ ก็สิ่งที่ต้องแลกมาก็อาจจะต้องแลกมาด้วยการที่ ไม่มีตัวอาร์เซนอลนะ เพราะว่าจะสังเกตได้ว่าตัวอาร์เซนอลนี่ไม่มีเบิ้ลแล้วนะครับ อันนี้ก็การมอง fixture คร่าวๆนะครับ ว่าจะ attack ยังไงนะครับ โอเค เราก็ขออนุญาตตัดมาที่สนับสนุนผู้สนับสนุนของเราก่อนนะครับ คุณทัศน์นะครับ ก็สนับสนุนมาในส่วนของ Total Link นะครับ แล้วก็เป็น สปอนเซอร์ของ คลิปนี้นะครับ ตั้งต้นนะครับ ก็คือ Top Road to Top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สนับสนุนโดย Total Link นะครับ ก็สามารถเพื่อนๆสามารถเข้าไปนะครับ สั่งซื้อนะครับ ถ้าเป็นในหมวดของชุดเดรสผู้หญิงนะครับ จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ร้าน Total Link ก็สแกนลิงก์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกรอกส่วนลดนิดนึง คุณทัศน์จะได้รู้ว่า ผลงานนะครับของ Tony Fantasy Football เราไปกระหน่ำซื้อกันเยอะแค่ไหนนะครับ ใส่โค้ดได้เลยนะครับ T O T A F A หนึ่งศูนย์ นะครับที่ Shopee นะครับผมร้าน Total Link นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ผลงานผมใน week ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็น double ใช้ bench boost ไปนะครับ ก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหก คะแนนนะครับ เปลี่ยนตัวไป สาม ตัวนะครับ ถ้าใครติดตาม Deadline Live ก็จะเห็นว่าโดนยุนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่มันล่อใจมากนะครับ เปลี่ยนจากตัว Single Game Week ไปเป็น Double Game Week ก็ ต้องถือว่าผลงานย่ำแย่นะครับในการเปลี่ยนตัวแต่โดยรวมก็ได้คะแนนเยอะพอสมควรนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ก็ต่ำกว่าเป้านิดนึงที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ลบแปดไปอีกก็เหลือแค่เพียง หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ ทำให้อันดับก็ขึ้นมาไม่สุดนะครับ โห ไม่งั้นนี่หลู่ลุ้นเลขหนึ่งนำหน้าแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่ติดลบนะครับ ก็น่าจะเป็นเลขหนึ่งนำหน้าแน่นอน เพราะว่า ผมเนี่ยขาดทุนไปหกแต้มนะครับ ขาดทุนไปหกแต้ม แล้วก็ลบแปดอีกเท่ากับขาดทุนไป ทั้ง เอ่อ ทั้งหมดนะขาดทุนไปลบหกแต้ม ก็คือลบแปดเนี่ยได้กำไรกลับมาแค่สอง เพราะฉะนั้นก็ยังขาดทุนอยู่หกแต้ม ถ้าไม่ลบเลยก็จะได้เพิ่มอีกหกแต้มนะ ก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะ น่าจะเลขหนึ่งนำหน้าได้สูงเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ โอ้ ก็เป็น bench ที่สะใจเลยนะครับ หลังจากเลือกอย่างดีแล้วนะครับ ว่า bench เราถ้าสมมติไม่ใช่ bench boost ก็คงหน้าตาประมาณนี้ ก็เป็นกองหลังตัวถูกสองตัวนะครับ แล้วก็ในตัวรุกก็คงดูแล้วว่าโทนี่อาจจะเป็นตัวที่มีโอกาสแต้มน้อยสุด เพราะว่าถ้านัดแรกกูโดนใบเหลืองปุ๊บก็ไม่ได้ลงอีกเลยนะครับ ก็อาจจะเหลือหนึ่งแต้มแล้วก็ยาวนะครับ ก็ เอาไว้ที่ bench นะครับ ผมก็ได้มาทั้งหมด สามสิบสี่ คะแนนจาก bench นะครับผม แต่ว่าถ้านับแบบแฟร์ๆหน่อยก็นับตัวที่ได้น้อยที่สุดนะครับ ของในแต่ละตำแหน่งเนาะ ก็โกผมก็ได้น้อยสุดก็เป็นเกป้านะครับ แปด นะครับ ชอ แล้วก็มีแบงค์สามตัวพอดีนะครับ ชอ ฮาแวต แล้วก็เฮนรี่นะครับ ถ้าบวกสามตัวนี้ก็ยังได้ สิบหก คะแนน ซึ่งเท่ากับค่ามาตรฐานของการ bench boost นะครับผมก็ถือว่าเป็นการ bench boost ที่ไม่เสียของนะครับ ในปีนี้นะครับ ซึ่งก็หลายๆปีก็ทำเสียของมาเยอะนะครับ ได้ไม่พอ สิบหก แต้มนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ ก็ ลุ้นต่อยาวๆ ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าใน กลุ่มนำเนี่ยที่ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตอนนี้เหลือชิปประมาณ รวมๆแล้วเฉลี่ยเหลือทีมละประมาณหนึ่งชิปเท่านั้นเองนะครับ ก็กระจายกระจายไปนะครับ อาจจะมีบางส่วนใช้ฟรีครึ่งหนึ่งจะเหลือ free hit นะครับ แต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะกระจายกระจาย ก็จะมีเหลือ wild card บ้าง เหลือ อย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นิดๆหน่อยๆ ก็คือมี wild card มี triple captain แล้วก็มี bench boost เหลืออยู่ประมาณ อย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบห้า สาม สี่ สิบห้า รวมกับ ที่เขาเหลือ free hit ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เฉลี่ยแล้วเหลือประมาณทีมละหนึ่งชิปนะครับ ส่วนตัวผมก็ เหลือ free hit นะครับ ก็ plan จะใช้ สามสอง แล้วก็หมดชิปนะครับ ผมก็ต้องลุยกันตัวเปล่านะครับ ก็มาทำดูก่อนที่จะไปจัดทีม week หน้านะผมก็ทำ analysis ตัว High อี โอ นะครับผมว่า week หน้าเนี้ยจะมี High อี โอ ตัวไหนบ้างอย่างที่เห็นไปตอนแรกเนี่ยจะมีแค่ หก ตัวนะครับ แต่ว่า week เนี้ยเนื่องจาก Haaland เนี่ยตอนแรกเจ็บ แล้วก็มีข่าวเป๊ป confirm ว่า Haaland เนี่ย ready นะครับ ใช้คำว่า ready นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่า ready to start นะครับ ก็อาจจะ ready to bench ก็ได้นะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ กระแสสังคมมานะครับ จาก Haaland ราคากำลังจะลงนะครับ กลายเป็นตอนนี้กำลังจะราคาขึ้นนะครับ ก็คิดว่า ownership ของ Haaland เนี่ยก่อนเริ่ม week เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าด้วยเอฟเฟกของที่ Pep confirm เนี่ยผมว่าอาจจะขึ้นไปถึงระดับ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ownership แล้วก็กระแสการกัปตัน Haaland เนี่ยก็กลับมาแรงอีกครั้งนะครับ ผลโหวตของโดย ทั่วไปทาง Fantasy Premier League Twitter เนี่ยเขาโชว์อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยเอากัปตัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมารวมกับ ownership ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่า อี โอ ของ Haaland จะกลับไปเกือบร้อยนะครับ อยู่ที่อาจจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเลขก็จะมีแค่ อาจจะมีแค่ตัวหรือสองตัวนะครับที่เกินร้อยนะ ก็เนี่ยอาจจะมี Haaland กับ Rashford สองตัวนะที่อาจจะเกินร้อยไปได้ที่เหลือคาดว่าน่าจะทะลุอยู่แถวๆนี้นะครับ แถวๆ เก้าสิบกว่าถึงร้อยนะครับ ก็ แต่ก็เรียกว่าอาจจะไม่ไม่ได้น่ากลัวมากนัก อย่างเช่นถ้าเราจะมองว่าตัวพวกนี้เป็นเชิง defensive เนี่ย ถ้าเรามีครบเนี่ย แล้วเรามี อ่าแต่เนี่ยมันจะเยอะหน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ จะมี แปด ตัวที่ อี โอ เกิน เจ็ดสิบ นะ ที่ผมคาดไว้นะ ก็อาจจะทำให้การไต่อันดับยากขึ้นหน่อย เพราะว่ามันก็จะเหลือตัวไต่อันดับแค่ประมาณ สาม ตัวเท่านั้นเองครับ ถ้าคิดแต่เฉพาะ outfield นะ แล้วก็ส่วนใหญ่ตัวรุกไปหมดแล้วนะ เรียกว่าอาจจะต้องไต่อันดับกันด้วยกองหลังเลยนะครับ ก็เลยทำให้ week นี้นะครับ ก็ถ้าเรามีครบนะครับ แล้วเรามีตัว diff เข้ามา แล้วก็อาจจะใส่ชิปกัปตันเข้าไปให้ให้เป็นตัว diff เกิดขึ้นนะ ก็อาจจะเป็นการไต่อันดับได้นะ ซึ่งผมเองก็ใช้ strategy นี้นะครับ ก็มีให้เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่เรามองว่าตัวที่เขาจะทำคะแนนเยอะนะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมนี่ อันนี้ที่ ทำหัวข้อขึ้นมาใหม่ก็คือเป็นเรื่องของ defense อี โอ นะครับ คือตัวกองหลังหรือเกมมองเป็นเกมรับภาพรวมนะ ก็ตอนนี้จะมีแค่ประมาณ สอง ทีมนะที่คาดว่าน่าจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่า เอ่อ ownership เนี่ยเกินร้อยแน่ๆ แต่ว่าหลายคนอาจจะเอาไว้สำรองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่ามันมี combo ของ เอ่อกองหลังหลายๆทีมหลายๆทีมนะครับ ก็อาจจะทำให้ นิวคาสเซิลเนี่ยผลรวมของ week ก่อนเริ่ม week นี้นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลรวมของทั้งกองหลังและโกนะ รวมเป็นมองเป็น Defense อี โอ นะมองเป็น Defense Ownership ของ Newcastle นะครับ ก็บางคนอาจจะมีมากกว่า หนึ่ง ตัว แล้วก็ ใส่สำรองหนึ่งแล้วก็เอาทริปเปียร์ลงตัวเดียวนะทำให้ อี โอ เนี่ยผมคิดว่าอาจจะ drop ลงมานิดนึง อาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเกมรับ Newcastle เนี่ยใครมีตัวเดียวก็ คาดว่า จะไม่พอนะครับ แต่เนื่องจาก Newcastle มีเกมที่ไม่ยากเกินไปนักนะครับ เป็นการไปเยือน เอ้ยไม่ง่ายมากนัก เป็นการไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดทำให้ก็ถ้าเรามองว่า Newcastle ไม่ clean sheet เราก็อาจจะ สามารถ attack ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เชลซีนะครับ แค่โกกับชีเวลรวมกันก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ลีดเจมอาจจะมาอีกนิดนึงสักไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ อี โอ เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกินร้อยเหมือนกันนะครับ เชลซีของในแง่ของ defense นะครับ ส่วนแมนยูเนี่ยก็แจ็คพอตตรงที่ลุคชอนะครับ เจ็บไปนะครับ ลุคชอก็ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทำให้ อี โอ Defense แมนยูเนี่ยหายไปจากลุคชอประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ที่มีกองหลังแมนยู ซึ่งตรงเนี้ย จริงๆแล้วเป็นตัว diff ที่ค่อนข้างดีเลยนะ ถ้าใครมีตัวเกป้า อ่า ตัว ดี เค อาร์ หรือว่าตัว กองหลังแมนยูตัวอื่นๆเนี่ย week เนี้ย เพราะแมนยูเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันเนี่ยจะเป็นการ diff ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ้าถ้ามีตัวกองหลังแมนยูแล้วได้ clean sheet นะครับ แต่นั่นแหละอย่างที่บอกคือ clean sheet กองหลัง ถ้าต้องลบสี่ก็คงอาจจะไม่คุ้มแล้ว เพราะว่ามันได้แค่หกคะแนนนะครับ ก็เลยทำให้ แล้วถ้าเกิดไม่ได้ clean sheet ขึ้นมานี่ก็โอกาสแป๊กสูงนะ ก็เรียกว่ากองหลังอาจจะไม่ได้ ทำตัว Attack ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นในแง่ของ ข้อมูลเฉยๆว่าเออเราจะไต่ rank ได้ยังไงนะครับ ในทีมผมตอนนี้นะครับ ก็หลังจาก wild card มานะครับ ก็ไต่ขึ้นมาจากประมาณ แปดแสน นะ ขึ้นมาอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่น ก็ประมาณ top สองเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เหลืออีกนิดนึงก็จะเข้าไปสู่ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หวังว่า week นี้ จะพอทำได้นะครับ ซึ่งก็ล่าสุดนะครับ ผมก็แก้ไขข้อผิดพลาดนะครับ ที่โอ้โหต้องบอกเลยว่าพลาดมากๆที่ขายแฮร์รี่เคนไปเป็นฮาแวร์ต week ที่แล้วนะครับ ด้วยการลบสี่ด้วยซ้ำนะครับ week นี้เลยต้อง ยอมกัดเลือดตัวเองนะครับ กัดลิ้นตัวเองนะ เอาแฮร์รี่เคนกลับมาแทนฮาแวร์ตลบสี่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าแผนที่คิดไว้ก็คือโทนี่ไปเป็นฮาแลนด์เนี่ยทำไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ทำให้ต้องลบสี่เพิ่มอีกอันหนึ่งเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดแล้วที่สำคัญนะครับฮาแวร์ตเนี่ย เนื่องจากเขา มีความผมคิดว่ามีความน่ากังวลเรื่องของ starting eleven ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า พอเปลี่ยนเป็นเนื่องจากเชลซีตอนนี้เปลี่ยนผู้จัดการทีมนะ รวมถึงเกป้าเองนี่ก็ไม่ชัวร์นะ แต่คิดว่าคงยังไม่เปลี่ยนเร็วๆนี้นะ คงให้เกป้าลงไปก่อน แล้วก็แต่ฮาแวร์ตเนี่ย เนื่องจากแลมพาร์ดเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องภารกิจหลักก็คืออาจจะต้องเน้น แชมเปี้ยนลีกนะครับ ซึ่งเตะกลางสัปดาห์นี้ก็อาจจะทำให้มีการ rotation ในเกมรุก หรือว่าตัว รีเจมหรืออะไรพวกนี้นะก็อาจจะน่ากลัวอยู่ ก็เลยทำให้ ผมก็เลยตัดสินใจยอมลบสี่เพื่อกลับมาเป็นแฮร์รี่เคน แล้วก็เห็นฟอร์มจากแฮร์รี่เคนในนัดล่าสุดเนี่ยโอ้โหผมว่าเขา ค่อนข้างโอเคนะ พอเป็น เซรินี่นะครับ ก็จับมายืนเป็นกองหน้าธรรมชาติและจริงๆ แล้วก็อยู่ในเขตโทษแบบ บ่อยเลยนะครับ ได้โอกาส big chance ไปหลายครั้ง แต่ว่าทำได้แค่ลูกเดียวนะครับ ก็การไปเยือนเอเวอร์ตันนะ ก็เลยผมคิดว่าการมีแฮร์รี่เคนเนี่ยก็อาจจะทำให้เราไต่อันดับได้ง่ายขึ้นในในระยะยาวนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมอาจจะวัดใจกับการที่เคนเนี่ยไม่มีเบิ้ลแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาทำผลงานได้ดีเนี่ย แล้วยังเป็น High อี โอ อยู่เนี่ย เราก็จะทำให้เรา attack ตัวอื่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่งั้นเราก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงโดยการไม่มีแฮร์รี่เคนนะครับ ก็ใช้ กลับมาเป็นสามเมียมนะครับ ตอนนี้ก็ เลยล็อกท่านี้ไว้นะครับ แล้วก็ตัวที่วงไว้ก็คือตัวที่คาดว่าจะเป็นตัวดาวของผมใน week ที่จะถึงนี้นะครับ ก็มีถึง สี่ ดาวด้วยกันนะครับ โดยผมเลือกที่จะเพิ่ม variance เข้าไปให้กับตัวที่ low อี โอ นะครับ อย่างเช่นการกัปตันซาร่านะครับ ก็ซาร่าตอนนี้ ownership ประมาณไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เรียกว่าค่อนข้างจะเป็นตัว diff เลย แล้วก็ถ้าใส่กัปตันเข้าไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นหนทางเดียวนะที่ทำให้ตัว variance หรือว่าความผันแปรเนี่ยมันมันค่อนข้างสูงในการที่เราจะสวิงขึ้นหรือลงนะครับ ก็มันได้ทั้งสองทางนะ ก็ถือว่า มีเป็นสร้างโอกาสให้ตัวเองแล้วกันนะครับในการไต่อันดับ แล้วก็ตัวที่ผมไม่มีเนี่ยแล้วเป็น High อี โอ เนี่ยก็จะมี ตัวที่เป็น ซาก้ากับโทนี่นะที่ขายไปแล้วนะ ก็คิดว่าหวังว่า สอง ตัวนี้จะไม่ทำรุนแรงเกินไปนะครับ แล้วก็ สี่ ตัวนี้พอจะสู้กับ สอง ตัวที่เป็น High อี โอ ได้นะครับ ก็อาจจะทำให้การไต่อันดับมัน smooth ขึ้นนะครับ ถ้าเกิด สอง ตัวนั้นไม่ทำแรงเกินไปนะครับ ก็มองว่าซาร่าก็ อาจจะได้พักมานะครับ หรือโดน drop ก็ไม่รู้นะ อันนี้แล้วแต่แปลความนะ ก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันนะ เพราะว่าสถานการณ์ลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ ไม่แน่ใจเลยครับว่าคล็อปเนี่ยจะเล่นยังไง เพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยโอ้โห drop ตัวจริงไปทั้งเทรนต์ทั้งโรเบิร์ตสันนะครับ ส่วนฟานไดอาจจะมีการเจ็บนะครับ ซาร่านะครับ drop ไปสำรอง แต่ว่าก็ยังได้ลงมาท้ายเกมก็ยังเป็นทรายที่ดีนะครับ ก็เลยคิดว่านัดนี้เจออาร์เซนอลลิเวอร์พูลคงไม่อยากพลาดนะครับ ก็อาจจะต้องเอาซาร่ากลับมายืนปักหลักนะครับ ก็หวังว่าเจอร์เก้นคล็อปจะไม่แกงกันนะครับ แล้วก็ใส่ไป ส่วนตัวรองกัปตันผมก็มองว่าแฮร์รี่เคนนะครับ ที่ลบเสียวเข้ามาเนี่ย ผมคิดว่า ไบรตันตอนนี้นะครับ ก็เรียกว่า หมูไม่กลัวน้ำร้อนแล้ว เพราะว่าเล่นเพื่อ เพื่อเน้นการทำประตูเลยนะครับ ไม่ไม่ได้สนกองหลังเท่าไหร่แล้ว ก็คิดว่าอาจจะเข้าทางสเปอร์ที่เป็นเกมสวนกลับที่ดีนะครับ แล้วก็การเปิดบ้านเจอกับไบรตันที่ ปกติเออก็อาจจะเป็นความล้าสะสมเนาะ เพราะว่าไบรตันก็ตัวหลักๆเนี่ยเดินทางไกลไปเล่นทีมชาติ แล้วก็ลงเล่นสองเกมติด แล้วก็กลับมาต่อเกมนี้เลยเนี่ยทำให้สเปอร์มีข้อได้เปรียบเยอะในเรื่องของความสดของนักเตะการ บดเพื่อ pressing ไบรตันเนี่ยอาจจะทำได้ดีนะครับ ผมก็เลยมองว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยมีโอกาสสูงเลยที่นัดนี้จะทำ ประตูได้แบบมากกว่าหนึ่งลูกนะครับ ก็เลยยอมที่จะลบสี่เอาเข้ามาเพื่อ defense ด้วย แล้วก็ attack ใน week หน้า ซึ่งผมก็มองว่าแฮร์รี่เคนเนี่ย ก็อาจจะเป็นแคนดิเดตกัปตัน ที่ดีใน week หน้าด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าเอามาก่อนนะครับ แล้วก็จริงๆกัปตันที่ผมเล็งไว้ตอนแรกก็คือแรดฟอร์ดนะครับ แต่เนื่องจากเป็นการเตะคู่แรกนะครับ กลัวอาถรรพ์มากๆนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็คือแมนยูนะครับ ก็ทีมก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะครับ แล้วก็เตะ คู่สุดท้ายของเกม week ที่แล้วนะ เมื่อวันพุธนี่เอง แล้วก็ week นี้เตะคู่แรกทำให้การพักของนักเตะเนี่ย ค่อนข้างสั้นที่สุดนะครับ แล้วก็เสียเปรียบ อย่างเอเวอร์ตันที่พักมาเต็ม week แล้วอาจจะมาตั้งรถบัสได้เต็มที่นะ ก็คิดว่า แมนยูอาจจะเล่นเกมอึดอัดนิดนึงนะครับ ก็เลย เอ่อ เปลี่ยนใจนะครับว่าไม่ ไม่อยากกัปตันแรชฟอร์ดแล้วนะครับ แล้วก็มองเรื่องการไต่อันดับเข้าสู่ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ภายใน week นี้ตามที่ตั้งเป้าไว้ด้วยก็เลย เพิ่ม variance ให้มากที่สุดก็เลยใช้บทสรุปที่กัปตันซาร่านะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวไป สอง ตัวนะครับ โทนี่กับฮาแวร์ตนะครับ ไปเป็นแฮร์รี่เคนกับฮาแลนด์ แล้วก็ใส่กัปตัน ซาร่านะครับ รองกัปตันเป็นแฮร์รี่เคน คาดว่าจะมี สี่ ดาวนะครับ ที่เป็นตัวรุ้นไต่อันดับนะครับ ก็หวังว่า week นี้จะเข้าสู่ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ฝากติดตามกันในสัปดาห์หน้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากไทย Community เอฟ พี แอล นะครับ ไทย เอฟ พี แอล Community นะครับ Clubhouse นะครับ ผมก็สามารถเข้าไปฟังในแอปพลิเคชัน Clubhouse ได้นะครับ หรือว่าจะ รอฟังย้อนหลังจาก YouTube ที่อาจจะมาอัปโหลดช้านิดนึงอ่ะเพื่อดึงให้คนนะครับ เข้าไปฟังสดๆกันหน่อยนะครับ ก็อัปโหลดลงไปแล้วนะครับ แล้วก็กลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับ เอฟ เอส ไอ นะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ